ลูกมึง สิกินอีหยังก่อนลูก ฮะ สิกินอีหยังก่อน สเต็กหยังก่อน
สเต็กปลาคอ
สเต็กปลาคอ <laughs> เมนูใหม่ร้านสเต็ก สเต็กปลาคอมึงฮู้บ่ <coughs> โอ้หนู เด็กๆ เด็กๆ มาทำอะไร เด็กๆ น้อยมาทำอะไร ชื่ออะไรเนาะ ฮะ เอาให้พี่ต้นอ้อไปเอาดิ อยู่ไหน อยู่ไหน เอาไปเอาดิ กินอย่างนี้เหรอสาวๆ ไหน
มีการ์ด
เออ มันมีการ์ด โอ้ การ์ดยังไงอะ สองสาวซื้ออะไรวะเนี่ย สองสาวอะไรวะเนี่ย สองสาว เอาของไปให้ปู่ทนย่าย้อย นี่สองสาว เอาเดิน <laughs> เดิน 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 น้องอ้อซื้อพิซซ่านะครับ ซื้อพิซซ่ามาฝากปู่ทนย่าย้อย แน่ไป น้องวิวถือแตงโมนะครับ น้องวิวถือแตงโม สองสาว ส่วนพ่อย่างตัวเปล่า <laughs> ส่วนพ่อเดินตัวเปล่า <laughs> เดินไปบ้านปู่บ้านย่านะครับผมนะ ก็ซื้อพิซซ่านะครับผม ซื้อพิซซ่ามาฝากปู่ทนย่าย้อยนะ น้องต้นอ้อ ไอวิวพ่อก็เอามาทิ้งไว้นี่แหละ ให้อยู่กับพี่ต้นอ้อนี่แหละ โอ้ ปู่ถางหญ้า ถากหญ้าตั้งสาดเลยลูกเห็นปะ ปู่ถางหญ้าทุกวันทุกวัน ทีละเล็กทีละน้อย เออ
เจอ 10 ครั้ง
เออ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำไมทางเหมือนลูกไก่จังเลย
เก็บได้ตังค์ เก็บได้ตังค์ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา
นะคะ
อะไรนะ สเต็กอะไรนะ สเต็กปลาคอ <laughs> เพื่ออยากกินสเต็กปลาคอ บักแตงโมก็บ่พากันถือมาจักเทื่อ
กูก็ขี่ไล่กูเนาะ ได้หยัง
น้องอ้อเอาให้เปิดให้ย่าสิ
ยังเลยหนู
พิซซ่า น้องอ้อเอาพิซซ่ามาฝากย่า โอ้ยหมดขึ้นเมื่อแล้วนี่ บ่กินละ หลานสาวซื้อพิซซ่ามาให้กิน
ครับ
เออ
พนักงานเซเว่น
เอาไปให้ย่าเลย เออไปให้ปู่ ไปให้ปู่เร็ว
ปูอยู่ใส่ละ
น้องต้น ปู่อยู่ในเฮือน
พนักงานเซเว่นตัดพิซซ่าไม่เท่ากัน
เออแต่พิซซ่าไปทางกัน ปู่หลานสาวเอาพิซซ่ามาให้กิน
ไร
พิซซ่า
ฮะ
พิซซ่า
พี่สาวไปไหน ที่บ้านปะ
<laughs> เนาะ น้องอ้อแกให้ปู่ดูดินั่งลงนั่งลงลงนั่งลงจ้า
พี่สาวพี่บ้า
พิซซ่า แกะให้ปู่เร็ว
ฮะ นี่ กิน ปูกินแล้วไปต้นอ่อนกินแล้วลูก
เออ โอ้ยต้นอ่อนซื้อมาแล้ว
ฮะ
ต้นอ่อนซื้อมาแล้วซื้อมาหลายถาด
คือมาหลายถาด
ก็เลยเออเอาเลยมาให้ปู่กับย่าคนละถาด
เออ
เออ
แซ่บปะ
แซ่บ <laughs> ไปเรา
เออเดี๋ยว
เด็กๆหลานสาวซื้อมาให้
อยากกันสิกินนี้ดอกเนี่ย ฮะ
หลานสาวซื้อมาให้ <laughs>
เคสโทรศัพท์รูปใคร
ฮะ
เคสโทรศัพท์
โทรศัพท์ ฮะโทรศัพท์ใคร
เคสโทรศัพท์
อยู่ที่ไหน
ก็
โอเคโทรศัพท์ <laughs>
อยู่กับชัย เป็นลูกผู้บ่าวใช่ไหม
เป็นลูกผู้บ่าว
ไม่ลืมกันอยู่ในรถอ๋อไม่ใช่อ๋อใส่ถุง
หนูเอาใส่ถุงแล้ว อยู่ในถุงนั่นแหละ ลูก สิกินนี่ยังก่อนลูก ฮะ สิกินนี่ยังก่อน สเต็กยังก่อน
เป็นฝาคอ
สเต็กปลาคอ <laughs> เมนูใหม่ร้านสเต็กสเต็กปลาคองูบ่ <coughs> โอ้หนู ลืมซื้ออาหารปลา ไอ้บ้านเฮาร้านใดมีครับ
มาให้จวบ
ไออาหารกบมีบ่
นี่
เขาจะบอกว่าเอาอาหารกบให้ก็ได้
หางกบนี่หางปลาดุกหางกบอ่ะ
เออ
ไม่จวบ
เอาอาหารปลาดุกบ่เอาเอาอาหารกบอาหารปลาดุกมันเทได้นำเนา
แต่มันคือแซ่บ
อ๋อหนูจะเอาพิซซ่าอะไรไหม ลูกซ่านะครับซื้อมาให้เด็กๆนะครับผม ไหนอันนี้คนชีสของน้องชีสของน้องปูอัดของปูอัดอยู่ข้างล่าง
ปูอัดของหนู
ปูอัดของวิวให้วิวเร็วน้องหยิบให้น้องวิว แล้วก็อีกอันนึงไม่รู้หน้าอะไรแหละเอาไปให้น้องวินน้อยเร็ว พิซซ่าลูกอีกกล่องนึงให้ อาวัตเอาไปให้น้องวินน้อยโอเคเห็นไหมครบพอดี อันนี้เอาไปให้วินน้อย พิซซ่า
ดู
บินยังกินได้บ้าง
วินใหญ่บ่ให้กิน
น้องน้อง
เบิ้ง
เป็นหน้าอะไร อันนี้ ซื้อพิซซ่ามาเลี้ยงเด็กๆนะครับผม โอ้หนาโบโลน่า โบโลน่า <laughs> แล้วกินข้างนอกอีก
ข้างนอก
<coughs> กินเลยลูก อันนั้นของน้องวินปูอัดอันนี้ของน้องต้นอ้อชีส
มันมีน้ำจิ้มบ่ นี่
นี่ไงนี่ไงน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอยู่ในถุงนั้นไงลูก นี่น้ำจิ้มอยู่นี่น้ำจิ้มอยู่นี่ เมื่อกี้เอาไปให้ปู่ให้ย่าแล้ว นี่แต่ซอสพริกเนี่ยแล้วก็ชีส
อย่างนี้ก็บีบเส้น เดี๋ยวขอชิมมันด้วย
ญาติลูกกินแล้วปะเนี่ย
โอ้อร่อย
แล้วก็นี่นะเอานมเปรี้ยวไปน้ำเด้อวัดเอานมเปรี้ยวไปเดี๋ยวไอ้ฝากให้ซื้อไอ้นี่ให้ <coughs> เอานมเปรี้ยวไปสองลังนะครับอันนี้จากพี่ติ๊กกี้นะครับ นี่สองลังนี่แหละ
เปรี้ยวกันมาหน่อย
เอานมเปรี้ยวคือกันละอันนี้สมครับอันนี้ผลไม้ร่วม นมเปรี้ยวสองลังพี่ติ๊กกี้นะครับฝากให้ลูกชายลูกสาว บ่าววัดนะครับผมขอบคุณพี่ติ๊กกี้นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณติ๊กกี้
แต่ว่างานท่านไหนแล้วบ้านในใจค่าแรงพอมันเลยครับผม <coughs> เอาไปไว้เล็กหน่อยเดี๋ยวอาจจะฝากซื้อไอ้ไปพิซซ่า นะครับผม <laughs> ไอ้วิวอยู่นี่ละเดี๋ยวพ่อกันลงมา อยู่กับพี่ต้นอ้อยอะไรวิว ก็ขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม เดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะได้ทำงาน กับ นี่นะครับผมกับ บาวัดนะครับผมเนาะเดี๋ยวนี่ก็บาวัดก็มาแล้วนะครับผมเคลียร์พื้นที่นะครับผมก็ จะทำเป็นกระถาง ต้นไม้นะครับผม แก่แล้วไม่เบาแล้วก็นั่นนะ <laughs> ลุงว่าแก่แล้วเบาแล้ววะ <laughs> เราก็กำลังเคลียร์พื้นที่เด็กๆกินเสร็จนะครับช่วยกันเก็บขวดด้วยนะจ๊ะ มีถุงดำพ่อซื้อมาแล้ว นี่ก็ทำให้หน้าที่น้องๆเด็กๆเขาไปถุงดำเอาเราเก็บแล้วเราเอาไปวางไว้โน่นนะลูกเห็นปะตรงโน้นอ่ะ แต่ว่ามันจะมีพวกขยะถุงพลาสติกแยกต่างหาก นะครับ นี่ครับผมเด็กหน่อย เวียวเอาน้ำจิ้มไปให้น้องครับเนี่ยนะเอาไปย่างด้านนะเออนั่นแหละนั่นแหละโอเค เอาไปโหลดถือไปโหลดไปโหลด ไปแลน โอ้ น้องอ้อดูปู่ทนเอากล้วยไม้มาวางอีกแล้ว ปู่ทนเอากล้วยไม้มาวางให้นะครับผมเนาะ นะครับพญาทนแล้วกลับมาประดับให้ได้ครับผม เดี๋ยวเราก็วันนี้ก็จะจัดสวนแล้วก็พาเด็กๆทำงาน นะครับ มีกิจกรรมทำนะครับ พ่อซื้อน้ำแข็งมาไว้ให้น้องต้นอ้อแล้วนะ <laughs> เฮ้ยตัวเสียบน้อย ก็นี่ก็กำลังจะจัดสวนตรงนี้นะครับนี่กำลังปรับพื้นที่เมื่อเช้า ไอ้วัดก็มาปรับพื้นที่ไว้รอนะครับผมเนาะ นี่นะครับผม เดี๋ยวต้นทองนพเก้านี่เดี๋ยวจะแยกไปปลูก เอาลงดินเหมือนกันแหละ แยกไปปลูกตามนั้นไป แยกปลูกตามนั้นไป แบ่งๆไป ขยายพันธุ์ โอเคครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ